ตอนแรกก็มองว่าชนพื้นเมืองเป็นคนที่รักสงบ เป็นคนที่ปกป้องแค่ผืนป่า เป็นคนที่ปล้นสะดมหรือว่าต้องการแค่เงินอาหาร แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าชนพื้นเมืองต้องการมากกว่านั้น
ป่าทอทีจะไม่เหมือนเดิม และอาริโซนาจะลุกเป็นไฟลงแขกด้วย
ท่านพี่
บอกไง
ท่านอเล็กมาแล้วน่ะ
อ๋อ
เชิญนั่งได้เลยนะ
สวัสดี คุณอเล็กซ์
หวัดดี
ลมอะไรหอบมาถึงป่าทอทีแล้ว
อยากแสดงความรู้จักหรือว่าความเขาเรียกว่าอะไรล่ะหาแนวร่วมดีกว่านะ
แนวร่วมพูดเหมือนกับฉันเป็นพวกมือปืนรับจ้าง
ไม่เราไม่ได้คิดแบบนั้นน่ะเราเดินทางเข้ามาที่บ้านของคุณซึ่งคุณเองก็ต้อนรับเราอย่างดีนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะ
โอเค ยังไงก็เชิญนั่งก่อนแล้วกัน อาเซล หาเครื่องดื่มมาต้อนรับแขกหน่อยสิ
ได้เลย
ที่จริงผืนป่าของคุณก็ดูเงียบสงบดีนะ
มันเคยเงียบต่างหากแต่ตอนนี้มันไม่เงียบแล้ว ว่าแต่คุณอเล็กซ์แพ้กินบุหรี่หรือเปล่า
อ๋อไม่นะ
อ๋อดีเลย
ขอบคุณ
เอาละ คุณมีอะไรจะมาเจรจาพูดคุยหรือว่าทำอะไรดี
เราอยากจะสอบถามคุณน่ะ ว่าจะคุยกับพวกคุณหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะ
เรื่องอะไรบ้าง
อย่างแรกนะพวกเรากลุ่มคนขาวที่กำลังจะปฏิวัติในกลุ่มตำรวจนะก็เลยอยากจะมาถามพวกคุณว่า คุณคิดว่ามันควรจะต้องแก้ไขหรือว่าปฏิวัติอะไรกับเรื่องพวกนั้นไหมหน่วยงานน่ะ
ส่วนตัวของอาทอทีดินแดนแห่งนี้เป็นเขตปกครองพิเศษพวกเจ้าหน้าที่รัฐพวกนั้นไม่ได้เข้ามาวุ่นวายอะไรแถวนี้ และอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ฉันรับอาสาเข้ามาที่จะดูแลป่าแห่งนี้ยังไม่เคยต้องคดีเลยสักครั้งสิ่งที่ท่านถามมาข้าตอบไปเลยว่าข้าไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น
ไม่รู้สิพวกเรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างสิ่งที่มันดูเหมือนกับการกดขี่เกินไปนะ
เป็นเพราะพวกท่านทำงานผิดกฎหมายหรือเปล่าถึงอยากจะแก้ไขมัน
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่มันควรจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะตำรวจไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างที่เป็นอยู่นะพวกเขามีกำลังมากพอแต่เขานิ่งเฉยพวกเขาไม่ดูแลไม่สนใจ
แล้วถ้าเกิดว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงขึ้นมาป่าทอทีจะช่วยอะไรคุณได้
อย่าดูถูกในสิ่งที่คุณมีสิ
ไม่รู้ว่าคนข้างนอกมองเห็นอะไรในตัวชนพื้นเมืองเลือดร้อยคิดไปออกจริงๆนอกจากความดุร้าย ความโหดเหี้ยม ที่เอาไว้ทำกับประชาชนที่มาส่งเกวียนแถวๆนี้
ที่จริงก็เข้าใจได้นะที่ผืนป่าของคุณพวกคุณต้องรักษาไว้สำหรับลูกหลานของพวกคุณนะ
นั่นคือปณิธานที่ฉันอยากจะทำมันขึ้นมาป่าแห่งนี้มันเสื่อมไปสักพักใหญ่ๆแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องมาปลุกความขลังของมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละที่ฉันกำลังทำอยู่
อ๋อแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะได้ยินข่าวว่าพวกคุณมีปัญหากับคนขาวบางกลุ่มใช่หรือเปล่านะ
ก็หลายกลุ่มนะอยู่ในระหว่างการเจรจาถ้าเจรจาไม่รู้เรื่องแล้วก็น่าจะมีเหตุนองเลือดเร็วๆนี้
อืม
ขอถามอะไรสักเรื่องได้ไหม
อ๋อเชิญ
ได้ยินข่าวว่านายอำเภอที่เซเดนิสมีตำแหน่งว่างเหรอ
อย่าบอกนะว่าคุณจะทอดทิ้งป่าที่นี่ไปเป็นนายอำเภอหรือยังไงนะ
โอ้ไม่มันไม่ได้อยู่ในความคิดของฉันเลยสิ่งที่ฉันจะถามก็คือใครกันที่ลงสมัครที่จะเป็นนายอำเภอที่นั่นพอจะรู้ไหม
อืมไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆกลุ่มพวกเราว่าจะส่งคนเข้าไปสักหนึ่งคน
บอกชื่อได้หรือเปล่า
แซมบาเดนนะ
แซมบาเดตแล้วอดีตคนในคาราวานขาวดำคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮาวิยอเกอร์ก็จะลงสมัครด้วยไม่ใช่หรือไง
คุณฮาวิเอาแน่เอานอนไม่ได้นะซึ่งเราก็ไม่อยากคาดหวังกับคุณฮาวิสักเท่าไหร่นะ
แล้วคุณจอห์นมาร์ตินล่ะ
คุณจอห์นมาร์ตินรู้สึกว่าช่วงหลังพวกเขาเข้ากับกลุ่มอีกคาราวานหนึ่งนะซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนของขาวดำได้เป็นนายอำเภอจริงๆจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ก็ต้องรักษาแค่เมืองเซนต์เดนิสนะ
จะมีปัญหาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าชนพื้นเมืองจะเข้าไปทำมาหากินที่นั่น
อ๋อเชิญ
คนเก่าเขาทำไว้ดีนะรู้หรือเปล่า
หมายถึงคิดไซเลนเซอร์หรือว่าเดลต้านะ
ทั้งคู่เลยแต่นโยบายล่าสุดของเดลต้าก็เป็นที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการให้ชนพื้นเมืองเข้ามาปลูกซ่อมได้แถมยังการันตีว่าถ้าเกิดว่าเขาถูกปล้นในพื้นที่เซนเดนิสก็จะคืนเงินให้2 เท่าแล้วคุณล่ะ คนของคุณมีนโยบายพวกนี้หรือเปล่า
เรื่องความปลอดภัยมันแน่นอนอยู่แล้วนะทั้งคนขาวทั้งชนพื้นเมืองนะแต่เรื่องการันตีในการที่จะให้คืนเงินเป็น2 เท่าเราไม่ใช่คนที่จะเอาเงินไปโปรยแบบนั้นนะ
โอ้แสดงว่าคนเก่านั้นอาจจะร่ำรวยผิดปกติพวกฉ้อโกงหรือทำไมถึงเอาเงินมาไล่แจกชาวบ้านไปทั่วแบบนี้นะน่าสงสัยจัง
ไม่รู้สิขอถามอีกเรื่องหนึ่งนะ
ได้
นอกจากหวงแหนผืนป่าของคุณแล้วนะพวกคุณยังปล้นสะดมไหม
ปล้นนะปล้นอยู่แล้วแต่เราปล้นเพราะความจำเป็นไม่ได้ทำพร่ำเพรื่อจนสร้างความน่ารำคาญทำไมถามเรื่องนี้มันไปกระทบอะไรกับพวกคุณหรือเปล่า
ไม่เราอยากยื่นข้อเสนอให้คุณต่างหาก
แบบไหนกันนะ
เมืองคอเตอร์ด้านบนเมืองหิมะที่นั่นอาจจะมองว่าเงียบสงบไร้ซึ่งผู้คนนั่นมันไม่ใช่วิธีการปกครองนะเราต้องการให้คุณเข้าไปเก็บเงินกับพวกเขาปล้นสะดมพวกเขา
ว่าแต่เมืองใหม่ที่ว่านี้มันใครเป็นคนดูแล
ไร้ซึ่งนายอำเภอนะตอนนี้นะเขากำลังรอเลือกตั้งนะนายอำเภอที่ลงเลือกตั้งชื่อว่าอามัวนะ
แล้วมีกลุ่มไหนที่เข้าไป แสดงว่ากลุ่มของคุณอามัวเขาไปอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ใช่ที่นั่น
ชี้โพรงให้ฉันไปถึงที่นู่นมันต้องมีอะไรสักอย่างถูกไหมคุณอเล็กบอกสาเหตุที่แท้จริงมาเถอะน่าคาวบอยหนุ่มฉันรู้ว่าคุณต้องมีอะไรแน่ๆ
และชนพื้นเมืองและชนพื้นเมืองแบบคุณชอบคำว่าธุรกิจไหมล่ะ
รู้เรื่องเงินสำหรับชนพื้นเมืองมันก็น่าสนใจแต่เพียงแค่ว่ามันจะมากหรือจะน้อยส่งผลระยะยาวยังไงมากกว่าลำพังแค่ปกป้องพื้นป่าพวกเราก็เสียเลือดเสียเนื้อมามากอยู่ที่เม็ด เงินซื้อฉันไม่ได้หรอกนะถ้ามันไม่มากพอนะ
เราจะเป็นคนที่โน้มน้าวในอำเภอที่นั่นให้พวกเขาจ่ายเงินให้กับพวกคุณแต่สิ่งเหล่านั้นคุณต้องมาแบ่งให้กับพวกเรานะ
แล้วพวกคุณทำอะไรอะหลบอยู่หลังต้นไม้หรือไงให้พวกเราไปออกหน้า
คุณเข้าใจคำว่าตัวกลางไหม
เข้าใจแต่เพียงแค่ถามว่ามันต่างจากอะไรที่คนที่หลบหลังต้นไม้
คุณก็ลองนึกดูสิถ้าเมื่อไหร่เขาเอาคาราวานขึ้นไปปกป้องที่นั่นพวกคุณก็ทำงานยากขึ้นแต่ถ้ามีพวกเราอยู่ที่นั่นพวกเราจะทำเป็นทุกอย่างที่ยอมพวกคุณไปเรื่อยๆนะให้พวกเขาจ่ายเงินให้กับพวกคุณ
เป็นการเล่นละครอย่างนั้นเหรอ
โอ้จะพูดแบบนั้นก็ไม่เชิงนะ
คิดว่าเม็ดเงินที่อยู่ตรงนั้นประมาณสักเท่าไหร่
แล้วคุณคิดว่าเท่าไหร่ดีล่ะ
มันก็ต้องมากพอที่จะซื้อปืนสปริงฟิลด์ให้กับชนพื้นเมืองได้จนครบคิดว่าเป็นไปได้หรือเปล่าปืนไรเฟิลมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชนพื้นเมืองเพราะเราน่าจะใช้เป็นแค่อย่างเดียว
ที่จริงนะตอนแรกก็มองว่าชนพื้นเมืองเป็นคนที่รักสงบเป็นคนที่ปกป้องแค่ผืนป่าเป็นคนที่ ปล้นสะดมหรือว่าต้องการแค่เงินอาหารเพียงแต่เท่านั้นแต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าชนพื้นเมืองต้องการมากกว่านั้นคือต้องการปืนที่มีมูลค่าที่แพงสูงลิ่วเลยนะ
แน่นอนเราต้องมีอาวุธที่ดีพอไว้ปกป้องพื้นป่าถ้าข้อเสนอมันดีพอเราอาจจะลงจากป่าแล้วไปตามหากระดาษที่มีรูปประธานาธิบดีเพื่อจะซื้ออาวุธมาต่อกรกับพวกที่ลักลอบเข้าป่ามันผิดตรงไหน
70 30
ชนพื้นเมือง70
โอ้
หรือฉันคิดไปเองหรือเปล่า
อ๋อเราแค่โยนหินถามทางดูนะว่าคุณจะเอาเท่าไหร่
แน่นอนชนพื้นเมืองออกหน้าคุณเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแทบจะไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลยถูกหรือเปล่า
งั้นที่จริงคุณต้องทำให้พวกเราเห็นว่าเราควรที่จะให้คุณในมูลค่า70ไหม
ดิฉันไม่รู้ว่าพวกเขากำลังใจมากน้อยเพียงใดเพราะเราไม่ได้ออกป่าออกไปก็แค่ทำธุระในเมืองเสร็จแล้วก็คุณคิดว่าอย่างไง
ไม่รู้สินั่นคือวิธีการของคุณน่ะถ้าคุณต้องการที่จะให้เขาจ่ายให้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่วิธีการของคุณจะทำให้พวกเขาเห็นว่าสิ่งที่คุณทำมันคุ้มกับการจ่ายนะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องวางแผนกับเผ่าของฉันอีกรอบเดี๋ยวยังไงจะส่งนกไปวันไหนจะเริ่มปฏิบัติการก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งดีไหม
งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะเราแค่อยากจะคุยกับคุณเรื่องนี้นะเกี่ยวกับดินแดนตอนเหนือนะ
อืมได้คิดว่าคงจะใช้เวลาไม่นานจะสรุปให้อีกทีแล้วกันยังไงรอตอบจดหมายด้วยอ้ออีกเรื่องหนึ่งการที่จะมาคุยกับฉันต้องมาคุยที่บ้านหลังนี้เท่านั้นอันดับแรกก็คือมันเป็นความปลอดภัยของตัวฉันเองในความที่เป็นผู้นำจะเที่ยวเดินเตร็ดเตร่ในเมืองให้คนมาจับเล่นๆมันเป็นไปไม่ได้ฉันระแวงข้อที่สองก็คือคุณเองก็ปลอดภัยเหมือนกันเพราะคุณมาในฐานะแขกตกลงหรือเปล่า
งั้นตามนั้น
ได้เลยขอบคุณมากที่สละเวลามาเสนอสิ่งที่เรียกว่าเงินตราหวังว่าจะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้
ไม่ไม่ไม่เรียกว่าธุรกิจดีกว่านะ
อืม ได้ อ๋ออุราซัตทางนี้หน่อยสิ รู้จักกับเขาคนนี้หน่อย เขาเสนอตัวมาเขาเรียกว่า partner นี่คือคุณอเล็กเคราดำ
ว่าไงคุณอเล็ก
หวัดดียินดีที่ได้รู้จักนะ หวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันนะ
เช่นกัน ถ้าข้อตกลงนั้นผู้นำฉันเขาสนใจนะ
เอาล่ะฉันขอมาเร็วไปส่งเรือเล็กที่ข้างนอกมีใครว่างหรือเปล่า
น่าจะมี
เองก็ได้
ฝากด้วยนะระวัง
ได้เลย
ขอบคุณที่มาเรือเล็ก ฉันส่งทางไปเพียงเท่านี้
ที่จริงผืนป่าของคุณมันก็ไม่ได้ดูแย่
มันแย่ตั้งแต่มีเกวียนมาที่นี่
บางครั้งกาลเวลามันเปลี่ยนไปก็แค่ปรับตัวก็แค่นั้นน่ะ
ปรับเท่าที่ปรับได้ศักดิ์ศรีและความเป็นอยู่สำคัญอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้เตรียมรับมือไว้ด้วยก็แล้วกันป่าทอทีจะไม่เหมือนเดิมและอาริโซนาจะลุกเป็นไฟส่งแขกด้วย